ความสามารถอย่างหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องมีนะครับตอนที่คุณอยากจะสำเร็จมากขึ้นรวยเร็วมากขึ้นนะครับก็คือว่าความสามารถในการสงบและมองเห็นปัญหาอย่างชัดเจนครับหลายคนอยากจะวิ่งหนีปัญหาเวลาที่เกิดปัญหาอะไรก็ตามครับแต่จริงๆแล้วเราควรจะเผชิญหน้ากับปัญหานะครับว่าปัญหานี้มันกำลังบอกอะไรกับเรา ปัญหาบอกอะไรฉัน ปัญหาพาฉันก้าวไปยังเส้นทางไหน ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ใช้ใจที่สงบนะครับในการมองเห็นปัญหา มันจะวุ่นวายเต็มไปหมดครับ และเส้นทางของคุณเนี่ยมันจะเพี้ยนมากเลยครับ เดี๋ยวไปซ้ายทีไปขวาทีไปล่างไปบน มันทำให้คุณตัดสินใจไม่ถูก และมีการตัดสินใจที่เพี้ยนมากๆ มีการกระทำที่เพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเมื่อมันเพี้ยนนะครับ มันส่งผลลัพธ์ที่แย่มากๆให้กับตัวคุณ เพราะฉะนั้นความสามารถอย่างแรกที่คุณจะต้องมีคือ มีความสงบครับเมื่อเจอปัญหา มีความสามารถในการเลือกที่จะตอบสนองต่อปัญหาเนี่ยอย่างสงบครับ และแน่นอนครับ ตอบสนองอย่างผู้เลือกไม่ใช่ผู้ที่เป็นเหยื่อครับ ถ้าผู้ที่เป็นเหยื่อคืออะไร เวลามีปัญหาเกิดขึ้น เฮ้ยไอเนี่ยทำฉัน เพราะว่าเศรษฐกิจมันทำให้ฉันเนี่ยแบบโหขายของไม่ดีเลย เพราะมันมีคู่แข่งทำแบบนี้ทำให้ฉันขายไม่ได้ คุณตอบสนองแบบเหยื่อจนเกินไป แต่ผู้เลือกคืออะไรครับ ฉันเล่นในเกมของฉัน เล่นในเกมที่ฉันควบคุมเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการตอบสนองและความสงบเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งในศาสตร์ของความสำเร็จนะครับ และแน่นอนครับว่าคุณจะทำสิ่งนี้ทุกๆวัน เพื่อให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นครับ ใครในที่นี้ได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้ครับโอปป้าอิสานสวัสดีครับ